ได้ยินไหมฮะฮัลโหล
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินนะได้ยินนะ
รอใหม่รอเพลงครับ
รอเป่าคุยเหรอ
อ๋อโอเคโอเคโทษโทษโทษพี่ไม่ต้องก็ได้มั้งเวลาเหลือเยอะอยู่แล้วอ่ะตัวนี้มัน
อืม
กระจอก
หรือว่าไง
รอผมพี่รอ
เหรอ
ใส่ผ้าคลุมลงเลยก็ได้นะ
ผมเป่าเพลงแป๊บนึงพี่
ให้กูหน่อยก็ได้เพราะผมโดนทีเดียวตายพี่
ลงเลยเหรอ
ไม่รู้ทำไม
ไม่เจอไม่รู้ทำไม
ไม่รู้ทำไมเลือด200โดนทีเดียวตาย
เลือด 150 อ่ะครับ
200ครับพี่
200 200 พี่
เออ 200เออ200
แต่ถ้าที่คนอื่นโดนคือ
งง
defense เท่ากันนะ
แล้วไม่
เช็ค defense แล้วนะแล้วบวก defense ได้ด้วยนะแต่เขาโดนทีเดียวตายงงเลย
งงไม่รู้ทำไม
ไม่เท่าเทียม
ลงได้เลยฮะลงได้เลย
นิลารักไม่เท่ากัน
เหมือนผมกดแพ
<laughs> มันเหมือนมันหลอน
รักเยอะ
รี่
อะ
ไงเลยตี
แล้วมัน
เหมือนมัน
แรงไง
ยังไม่คืนท่ามั้งครับเลยอาจจะติด critical ด้วย
เนาะ เขา เขารักเยอะไงเขาเลยตีแทงตีแรง
มี critical เลยเลย
เหมือนมันหลอนเหมือนมันมี bug ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ภาคนี้มันไม่มีไอ้ skill พรจากมะอะไรนะพรจากปีศาจแล้วนะ
โดนแรงขึ้นอ่ะนะ
เออ
เออ
เจ็บหน้าสั่นบอกเลย
ภาคนี้ไม่มี skill ติดลบอ่ะพี่
ใช่ก็ถึงบอกมันไม่มี
เรา
critical ไง
ป้อมในนะใหม่
อืม อืมโอเค
เรา
นี่คือผมต้องไปช่วยผมไปช่วยขนไหม
โอเค
ไปช่วยใส่บรรจุก่อนก็ได้ มันมีมาให้สองลูกใช่ไหมรู้สึก
เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไป
ใช่ครับสาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เออ
สี่ละ
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใหม่ไม่ต้องแล้วเต็มแล้ว
ขอ standby แป๊บนึง
รังเพลิงนี้เต็มแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ
อ่ะผมจัดการเองเดี๋ยวผมเล็งเป้าเอง
ผมโอเคละ
โอเค
เออบาริสต้าไม่ใช้ร่วมกันจริงว่ะ
ไปยืนรอนี่เลยฮะ
โอเค
โอเคโอเคละรอละรอละ
ไปเอานะเอาเลย
นับสาม หนึ่งสองสามยิง
เปิดแผลเลย
เอ้ย450
อ๋อ
ไม่ได้
แล้ว
ไม่มันไม่กรี๊ดเลยนี่หว่า
ร้องอ่ะ มันไม่ได้ร้อง
ใช่พี่
ตีไปตีไป
มันไม่ได้ร้อง
อืม อือหือ เอาเออเข้ามาแล้วก็ไม่คุยอ๋อสงสัย แนทไท อือหือไม่ธรรมดา
สี่ขาอยู่ครับ
สี่ขายิงเลยไอ้โอเค
โอ้โหไม่ธรรมด
จริงๆละ
เรียบร้อยหนู
า
เออ
perfect perfect ไปไหม
รู้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ละผมว่า คือเวลามันล้มอะไอ้แล้วถ้าไอ้ขึ้นมาเมื่อกี้มันเราทำมันล้มจาก
มันจะเป็นสี่ขาเลยใช่ไหม
ยิงใช่ป่ะ มันจะเป็นสี่ขาเออเป็นไปได้นะ
เออผม เออผมไม่ผมก็คิดอยู่คงใช่อะไรอย่างนั้นอะ
นี่
เอาอีกแล้วนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ใช่ป่ะ
ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้คืออ๋อใช่
ไม่ก่อนหน้าเนี่ยเมื่อกี้รอบแรกอ่ะ
ไอใช่ใช่ใช่ไอเมื่อกี้ใช่รอบเมื่อกี้ก็สี่ขาคือลุกมาแล้วไอ้นี่เลย
อืม
บ้าจริง
เดี๋ยวใจเย็นพ่อ เอ้ย ใส่ผ้าคลุมอยู่
เฮ้ยนายอย่าทำซับสองเรา
ผมกินให้ผมกินให้ผมกินให้
อย่านะ
เราใส่ผ้าคลุมอยู่นะใจเย็น
ลืมล็อกเป้าไอ้บ้าเอ้ย
ไม่เกรงใจ
อะไรอะไร
คนแท้งเลยเฮ้ย
อย่าอย่า อืม
อุสอุส อุสอุส
ลบ
เฮ้ย
แน่แน่ยิงสลิงยิงสลิงโอเค
ไม่มีดักคอนพอร์ตเด้อค่ะ
เดี๋ยว ตีไปเดี๋ยวเจาะแล้วคอนพอร์ตให้
เตะ
มาไปหนึ่งอัน
เอาวิ่งมาตั้งไกล อยากจะเอาให้ได้
โอ้โห เบาขึ้นอุ้ย ขอบคุณครับ
จ้ะเอ๊ะผม buff อ๋อผม
โอ้
buff ไปแล้วโอเค อ๋อแต่ยังไม่ได้ buff item โอเค
ท่านี้แหละที่ผมตาย
แรงไปแรงไป
มันแรงหรือเปล่าท่าเนี่ย ผมยังไม่เคยโดนโฉบไง
อ๋อ มันก็ไม่มีใครอยากโดนจบหรอกพี่
ก็เลยไม่รู้ไงว่ามันแรงหรือเปล่า
อะไรอ่ะ อ๋อ
สแต็กมาก
แต่แล้วก้อนพอร์ตปะ
มันพ่นใส่ผมเลยเมื่อกี้แต่ผมยืนอยู่หลังกำแพงอยู่แล้ว
เฮ้ยลวกพื้นลวกพื้น
โอ้ยระวังระวัง
ลวกลวก โอ๊ยหางโอ้ยโชคดี
เรียบร้อย thank you สำหรับดาบแดงไอ้หนู
โชคดี
มาอีกแล้วหาง
โอ้โหเหี้ยคือ
แม่งคือไกลมากอะหางเชี่ยเนี่ย
ซ้ายขวาเลยอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงมันเรออ๋อไม่ใช่เหรอ
แถวบ้านเรียกว่าครึ่งแมป ครึ่งแมปหางนี่คือครึ่งแมป
ทำไมของมันอะ อยู่ใต้โต๊ะแล้วมองไม่เห็นเลย
ฟาดหาง ฟาดหาง
ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ ชาร์จใครอ่ะอุ้ยบิน
โฉบโฉบ
นี่แหละผมนี่แหละ
โอ้โหแล้วกระเด็นไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โอ้
เอ้าโดนเฉย
เอ้ยเหี้ยยังโดนอีกเหรอวะ
เออผมก็โดนเหมือนกันพี่ ไปด้วยเอ้าผิด
ทำไรอ่ะไอ้เหี้ยเอาดิ มึงบินกูก็บิน
คือไอ้ท่าเนี้ย
ตัดสินใจผิดทุกแรกๆเลย
ผมไปลังเลกับไอ้ท่าไฟพ่นกวาดด้วยคือไม่แน่ใจไงว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลดีเออ
ไม่แน่ใจว่ามันใช้อะไร อ๋อ
กดกิ้งแล้วนะ
เราต้องหาจุดต่างให้เจอนะ
พูดง่าย
<laughs>
พูดมันง่ายนะ
ใช่ มันง่ายไงพูดอะ มันยากจริง
ก็ต้องหาไงพี่ต้องหา
โอ้ยพระคุณ
เดี๋ย วกินยาให้กินยาให้กินยาให้
เฮ้ยโขกได้แล้วไม่มีไอ้นี่
จากก้อนพอร์ต
ไอ้
มี
เนี่ยเหรอพี่
เชยเรา
อยู่
ได้เกาะหัวยิงได้เลยอันนี้
สุดไปเลยสุดไปเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเออได้แหละได้แหละได้แหละ
สุดไปเลยครับ
ขอเต็มเกียวขอเต็มเกียวไป
แจ๋ว
หนึ่งสอง โอ้โหกิ้งก่อนเฉย
แจกแพรรี่มาไอ้หนูแคนเซิลให้ครับไป ออกฟันไม่โดนเหรอ
ไม่ได้ครับเพราะว่าใส่ไอ้ท่าตีไม่กระตุกมา
ชาร์จชาร์จชาร์จ ทันเปล่าวะโอ้ทันทัน
skill ตีไม่กระตุก
อ๋อ
Thank you
โอเค cancel ได้ไม่ได้
โอ้โหไหวไหมไหวไหม
ไหวไหวฮะไหวฮะหางหางหาง
เออกินไปก่อน
กินให้กิน
หางหางหาง
โอ้โห
ให้กินให้
หางหาง
ครึ่งแมปถ้าครึ่งแมปมา
หางหาง
ไอ้เหี้ยแค่ทุบไอ้สัตว์เลยเอ้ย
ไม่ฟาดไม่ฟาดทุบเฉยแม่งเลวอ่ะจริง
โคตรเหี้ยกำลังรอแล้วอ่ะกำลังรอกาดอ่ะ
คือเมื่อกี้โผล่ไปแล้วด้วยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งฟาดอยู่ที่เดิมสัตว์เอ้ย ไม่รู้จะจ่ายยังไง
เขินเขินเลยเมื่อกี้เขินเลยอ่ะ
อายแทนเลย มันบอกมึงพลาดแล้ว เอ้ย โอ้ย
หาไอเดียของจริง
มาแล้วครับครึ่ง map ครึ่ง
เดี๋ยว
ของจริง
map ครับ
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
สลักเคาน์เตอร์น่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮียแล้วไง
เห็นก็
ไปทันไอ้เหี้ยสุดขอบเลยไอ้สัส
วิ่งแล้วจ้า
ผมว่า
ยังรอดอยู่รอดอยู่
ผมเห็นกระสุนปืนรีมาพอดีเลยผมกำลังจะปีนขึ้นไป
มันต้องอย่างนั้นแหละ เร็วเร็วรอบนี้เร็วผ้าคลุมยังไม่ทันดี
แม่ง สุดจอเลยอ่ะ
แต่อย่าลืมว่าของเล่นเราจะหายไปเรื่อยๆนะ
เร็ว เร็วเพราะว่าเราเล่นอยู่ด้วยกันเนี่ยเออเราครับ
แต่เมื่อกี้นี่เนี่ย
เรา
ไอ้นั่นประเด็นหลัก
confirm damage ได้เลย สังเกตไหมว่าเราเล่นกับชาวเน็ตอะเราไม่มี damage เลยอะ
ผมหยิบมาไอ้นี่ผมหยิบเชือกมาละอันหนึ่งนะ
ไอ
โอเค
เราใช้นี่เลยนะ Gatling เลยนะเพื่อให้มัน reload ต่อนะ
ได้จ้ะเลยฮะ
ได้
ยิงแรงใช่ไหมยิงแรงใช่ไหม
ยิงไปเลยคนที่มี skill ยิงไปเลย
เอสเคนัดละ80
<laughs> ลองยิงหน้าอกดิ
เนี่ย
ไอ้อย่างโกง
โคตรแรง
<laughs> เออ
จะให้ผมยิงตอนไหนก็บอกมาเลยนะ
สุดท้ายอาวุธไม่ ต้องจับละแม่งมาจับปืนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
จะให้ยิงเชือกเลยเปล่า
ได้พี่ถ้าจะเอาลงใช่ไหม
เดี๋ยว
ได้เลยฮะ ใช่เอามันมาลงเอาลงมาเลยฮะ
แล้ว เดี๋ยวยัดหัวเลยนะ
ได้
ไป
โอเค
เรียบร้อยโอ้สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว
นึกว่า พี่จะยิงพลาด
เฮ้ยเมื่อกี้มันภาพกูไม่ได้ตั้งใจเว้ย
โอ้ยถ้าตั้งใจก็แย่แล้วพี่
<laughs> เฮ้ยยิงแรงอย่างนี้เลยว่ะบาลิต้าโอเคหมดละ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ยิง40กว่ายิงแบบโดนไม่เต็มๆนะ
อ้าวผมดอกอะ
เพราะว่ามันหันละเมื่อกี้มันหันหลังให้ไง
ครับ
โอ้โหเจ้าใส่80ไปกี้
โอ้
ทันไหม ผมแบบลูน่าผมแบบลูน่า
ยังไม่คุ้นยังไม่คุ้นขอวิ่งก่อน
ทำไม
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
กูเห็น ยิงให้ล้มเดี๋ยว
โอ้ย
อะไร
อะไรของมึงอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยเลยไหวละไหวละ
รู้สยองโลก
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่ายิงซ้ำ
อ่ะกินซ้ำกินให้กินให้
นั่นไง สลิทลีนเหรอ
thank you thank you โอ้โหขอบคุณที่กินซ้ำไอ้เหี้ยแม่งนึกว่าจะโอ้
โอ้ โอ้ย เอาไปไม่เป็นไรเพิ่มให้เพิ่มให้
thank you ไหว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 ละ
อือหือไม่ทัน
ขออนุญาตไปใส่กระสุนปืนใหญ่นะฮะ
คิดเหมือนกูเลย <laughs> ไปก่อนเลย <laughs> เดี๋ยววินนายก่อนนายก่อนเดี๋ยวเราบวกก่อน
โอเคบวกไปก่อนบวกไปก่อน
เฮ้ยไม่ทิ้งเจลเว้ยไม่ทิ้งเจลเว้ยเหี้ย
แจ๋ว เบรกทันไง
นึกว่าทิ้ง
เฮ้ย
ไม่ทันได้จริงไม่ทันดิ
มันหา ครับตีฟรีตีฟรีตีฟรี
I'm here I'm here กูอยู่นี่ หากูไม่เจออะซี่
ทำอะไร
มันหาผม
มันเอ๋อไงเพราะ
เวลา
อยู่พี่
ใหม่ใส่
เป็น
มันเล็งผมอยู่แล้วผมใส่ผ้าคลุมมันเลยหาไม่เจอ
ผ้าคลุม มันใส่ผ้าคลุมไง
อ๋อ
ไอปากสีเขียวไปไหนวะมันถาม
ก็ คือมันบังคับให้เราใช้ผ้าคลุมล่องหนด้วยเพื่อที่จะได้ตีฟรีแวบหนึ่ง โดนเข้าไป
ล่วงครับตีฟรีครับ
ล้ม
แจ๋วแจ๋ว nice
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลุกขึ้นมาผมไอ้นี่ต่อนะ
ไม่รอดหรอกเองอะ
ครับฝากด้วยฮะ
โขกได้ใช่ไหม
หกได้หกได้
โอเคเอาเลยนะ
โอ้จังหวะดีเนี่ย
ไม่รอดแล้วเอง
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งอาสาไม่ทำงานไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
<laughs> ขอรู้สึกเดียวกับผมอะพอ
คือ
โอเค
กดปุ่มไม่ค่อยติด
หอกเข้าใจความรู้สึกไหมหอกมันไอเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละพอหอกมันจะเปลี่ยนท่าแล้วกด
เดี๋ยวยิงเลย
มา
ไม่กดแล้วไม่ทำงาน
ไปเลย
ไป
ไปคู่นี่แหละ
สวยฮะ
โอ้โหแม่ง double slinger
ยิงคู่เลยคนละข้างกันเลย
เอาแตกไป
แตก
แตก
ดิ
ลงมาตีฟรี
เอาตามา
โอ้จบมึงจบ
เอา
เอา
ชีวิตมึงจบแล้วแหละ
ตามา เอาตา
เอาลูกตา
เดี๋ยวมึงเจอ
มา
มาเอาลูกตามา
กู phase สามมึงเจอกู phase สามแน่นะมึ
เออเดี๋ยวมึงเจอกูเอา
เอาตามา
งเจอกู phase สามแน่
จริง มึงตี
เอา
หนึ่ง
ไปก่อน
ตา
สองไว้ก็
ดูจริงๆเลย
มึงตีไปก่อน
hunter ทีมเนี้ยดูจริง
เดี๋ยวมึง phase สามทีเดียวสี่ศพอ่ะมึง
โอ้ยโดนมาแล้วพี่
เฮ้ยอ๋อ ตกใจนึกว่ามึงยังไม่โกรธ
ขออนุญาตเป่าเพลงนะเดี๋ยวใครมีล่องหนใส่กระสุนยิงต่อได้มั้งหรือเปล่า
ถามผมไม่ได้ต้องถามมันหรอก
อืม เจล
เฉียดเลย
ห่างว่าทำอะไรวะ
เก่งนักเหรอ
ชอบอ่ะอยู่กันตรงเนี้ยดีจังเลยอ่ะไม่ต้องเดินเลยบวกอย่างเดียว
ดีแล้วอยู่ตรงเนี้ยถูกต้องแล้ว
บวกอย่างเดียว
โอ้ย
ไม่มีการหนี
ไอ้บ้าก็ชาวเน็ตนั่นแม่งวิ่งอย่างเดียวเลยไอ้ห่า วิ่งทั่วแมปเลย
โอ้ยผ้าคลุมหมดพอดีเลย
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เดี๋ยวใจเย็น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 พ่อ
อะไรวะ
ใช้คำว่าดวงหมดพอดีพี่
โอเค
ระวังอันตีด้วยนะฮะ
มันอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไรหรอกอันตีอ่ะ
เอออยู่ใกล้อยู่
ทิ้งตัวครับทิ้งตัว
ดีนะไม่มีสะเทือนท่าเนี้ย
ตกอยู่ในสภาวะเอ้ยเจ๊เจ๊
เอ้ยกดไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
เอ้ยซ้ำโอ้โห
สปิริตหมด
นอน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 
นอนนอนนะ
ไม่ทัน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 
นอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนอัดที่เดิม3 ครั้งบ้าไปแล้ว
ไม่เป็นไร
แล้วโดน2 รอบเลย
ขอโทษขอโทษพี่
เอาทดเอายามาเตรียมไว้เลยก็ได้เฮ้ยล่อมาใกล้ๆหน่อยก็ดีนะเดี๋ยวหนีไม่ทันนะ
ผมตีบู๊ไปหน่อย ใช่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 
เดี๋ยวสู้ลำบากโอเคเราได้บทเรียนแล้วเมื่อกี้
โอ้ยจะไปไหนครับเนี่ย
ยังลงได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
ได้ได้ได้พี่
เดี๋ยวผม
เฮ้ย
wind walk ผม wind walk เปิดได้ตีฟรี เดี๋ยวเติมกระสุนพี่
ใครก็ได้กินยาให้หน่อยได้ไหม
พี่ไอได้ได้ได้เดี๋ยวผมกินให้เองพี่ไอกันไปก่อนนะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้เก็บของกินแม็กอะโอเคโอเค thank you
โอ้ยประคุณ
เดี๋ยวมึงบินออกอากาศก็กูก็โขกมึงได้อีกรอบหนึ่งอะ
เฮ้ย เอ้า Slinger หาย
มันเหลือ เชือกอยู่ในงานนี่หว่าใช่ป่ะ
อ่า
ใช่แต่ไม่ได้อยู่ที่ผมนะ
น่าจะใช่ฮะ อาจจะต้องหยิบก่อนนะเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวพอมันทำลายทิ้ง
เอามารับของพอดีเลยเพื่อน
คือจะบอกว่ายังเหลือไอ้
ไป
ขี่ผมยังไม่ได้ขี่นะแต่คงใช้เวลา
อยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงนั้นนะ
ได้ได้เรายังไม่ได้ขี่
โอ้โห
เอา
ด้วย
สบายดิ
ไป
ยิงอัดเลยกูเห็นเลย
สบาย
อัดหน้า
อยู่ตรงนั้นไป
ยิงอัดหลังไงเนี่ย
คนโอเค
เอาเกิดอะไรขึ้นทิ้งตัวครับ
เอา โอ้ยแม่งนึกว่าล้มไอ้เลวหลอกกู
แม่งนึกว่าล้มไอ้ท่าเนี่ยแม่ง
ตีสีดิตีสีดิ
ผมกาดรอเลยเมื่อกี้ไม่รู้ว่ากาดเป็นเสียวไง
เอ้ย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 อืม อืมวิ่ง
ไป
ไปแล้ว
ชิบหายแล้วตามอยู่
ทัน
โอ้ยอยู่แค่ตรงนี้พี่
โอ้
อืม
เดี๋ยวนะใจะเย็นใจะเย็นโอ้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 ปิดเลยปิดเลยวู้
อีกคน
ไปแล้วไปแล้ว
กินยาให้กินยาให้
thank you thank you
อืม
น่ากลัวมากอะจริง
เหลือสลิงเหลือสลิงใช่ไหม
อยากเห็นภาพด้านนอกจังเลยทำไงดีเนี่ย
เหลือยิงเชือกแล้วก็ขี่หนึ่งครั้ง
เออ
อย่างละหนึ่ง
ได้แต่กูโชว์ลิฟเกนมึงออกเอาไปปะ
ขี่จะพยายาม
<laughs>
จะใจนี่เลยก็ได้นะเชือกเลยก็ได้ป่ะ ผมยังไงก็ได้นะ
เดี๋ยวดูก่อน ดูสักพักหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ผมยิงไปตอนนี้แล้วแม่ง
อื
ลงเฉยเหี้ย
ม
เร็วที่
รอ
แล้วแล้ว
ไหน
จังหวะที่มันคึกมากๆไหมพี่แล้วเราค่อยนั่นแล้วตอนนี้เรา stack Dragon Pod ไว้ก่อนไหมครับ
อ๋อหัวมันแตกกันนี่หว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะ
นะครับ แต่เรา stack Dragon Pod ไว้ก่อนไหมเผื่อมันจะยิงรอบตัวเรายิงได้แค่นัดเดียว
อืม
ผมไม่มีดักคอนพอร์ต
เดี๋ยวผมยิง Dragon
แต่หัวแตกแล้วต่อให้หัวแตกเบรกตาหน่อยก็ดีนะของแรงอยู่ตรงนั้น
เลย
โอเคผมยิง
โถแล้ว
เฮ้ย
Dragon Pod ไปแล้วครับเม็ดนึง
แล้วไงพี่
ลงละ
ผมฆ่าไปตัวหนึ่งผมได้มาสามอันผมไม่สนใจอะไรแล้วพี่
เลวอะ
จ้าจ้าจ้า
เลวอะ
จ้า
เฮ้ย
โอ๊ยไม่ล้มเหรอ
โอ้โห
ถามจริง
โดนหลอกโดนหลอกโดนหลอกแล้วเอ้ยอย่า
เบรกให้เบรกให้ไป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 
ไอ้บ้า
thank you thank you
หน้าอกมันแตกมันไม่ล้มเหรอโอ้โห
ไม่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 
มันหลอกเปล่า
โดนหลอกแหละพี่ผมก็นึกว่าล้มไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยิงสองทีเหรอ
อือหือ
ชาร์จ
อะไรอ่ะอ๋อ
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
ช้าช้า
ไอ้ท่ายิงไกลโอเค
โอ้ยแปลงขา ขาแม่งขวางเหี้ยเร็วจริง
แย่มาก
จะกิ้งออกขาแม่งอยู่ข้างใน้
โอ ยถึงได้ไงเนี่ย
โอเค
ไม่เอาส
โคตรรอบตัว
ิ โอ้โห
หางวะ
หางโอ้โห
หางครับหางครับ
เหี้ย
อุ้ยไกลไป
โอ้โดนรัวๆเลยเว้ย
อยู่ฝั่งกระดาษนี้ รอบตัวปะ
ยัง
อ่าอ่า
จะบอกว่าถ้าไม่มีผ้าคลุมอ่ะผมหาจังหวะไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะ
มึนครับ
ทิ้งตัวครับทิ้งตัวครับ
จังหวะอะไรเอ่ย
อือหือ
จังหวะขึ้นอ่ะ
อ๋อ
กระโดดเสียบอ่ะโอ้ย
เฮ้ยเฟรมไวจังวะ
อุ้ยผมโลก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 โอเค อ้าวผมยิง
เอาเร็วเร็วเลย
แจ๋ว
ขอโทษขอโทษผิดอันผิดอัน ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ไขแก้ไขเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออก
มันคึกพอดีแหละ
ไม่เป็นไร
มันกำลังคึกพอดีแหละ
ถูกใช้ คุณถูกก็ละคุณใช้ถูกก็ละ
พลาดพลาด พลาดจริง
มันกำลังคึกพอดี
ไอ้เหี้ยเลื้อย
ไอ้ปืนนั้นใช้ได้อยู่ไหมอ่ะกลับมายัง
โอ้ย
thank you thank you
อืม
Gatling อ่ะ
เออเดี๋ยวผมดูให้
ยังไม่ได้ไปเช็คเลยอะมันอยู่คนละฝั่งกันเลยนะ
เดี๋ยวผมไปเช็คก็ได้ครับถ้ามันใช้ได้ผมใช้เลย
ไม่ได้ยัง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 ไม่ได้
เดี๋ยวผมยิง
ไม่ผมกลัวแม่งใช้เนี่ย
ไอ้ยา
เฮ้ยเฮ้ยตายตายตายไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ
อัดยาให้อัดยาให้
โทษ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  โทษโทษไหวไหวแม่เมื่อกี้ไม่รู้จะเผาพื้นไงวิ่งเข้าไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ แต่เป็นฉันแล้วล่ะเออแต่เป็นฉันแล้วล่ะโอเค
นั่นแหละเพื่อนขอ ยิงไปก่อนนะขอตีฟรีก่อนพ่อหนุ่ม
เมื่อกี้มันไม่ได้ยิงใหม่เว้ยมันยิงผม
เอาเหรอ
ผมอยู่ข้างหลังใหม่
โอ้โหพี่เพื่อ
ผมอยู่ข้างหลังใหม่พอดี
คนลากเราเจอคนร้าย
เพื่อ
Dragon Pod อยู่ตรงนี้นะครับ
อ้า
เดี๋ยวนะ
แล้วไม่ลงแล้วนะมึงนะ
เดี๋ยวยังไม่ตาเหลืองเลย
โอ้
เอ้ยเหลืองแล้วนี่เหลืองแล้ว
เฮ้ยเหลืองแล้ว
สี่ขาพอดีเอาสองขาอยู่ครับ
สองขาสองขา
เดี๋ยวเรา
มา
ยังไม่ยิงใช่ปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนเจาะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่รู้แต่ผมกินยาให้แล้วนะ
เฮ้ยเนี่ยล่วงมาได้ไงวะอ๋อโดนไอ้นี่เหรอ
ผม
วิ่งไปไม่ได้วิ่งไปไม่ได้
เกาะยิงสลิงเกอร์ให้
ไป
แจ๋วแจ๋ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เอ้ยได้
โอ้โห
ใจแทบวายไอ้บ้า
อยู่ได้อยู่
สไลด์
นึกว่าจะไม่ให้
โอ้แม่ง หัวใจวาย
นึกว่าจะไม่ให้
ใจแทบวาย
ไอ้เหี้ยแบบมึงเล่นท่ามากเลย
ไม่สไลด์สไลด์เหมือนจะไม่ได้ไปฮะวิ่งฮะ
มึงก็นึกว่าจะไม่ให้จริงๆเอ้ยไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
โอ้โห ใจร้ายจริงเตรียมกินยาให้ผมด้วยนะ
กินให้กินให้
เฮ้ยยาผมหมดว่ะ
กินได้กินได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยโอเค
คือผมก็อาจจะขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอายาใหม่อ่ะตอนนี้ damage ขึ้นมันลอยนี่อยู่อ่ะ เดี๋ยวหาย
อัดยาให้ละ
โอเคผมครับ บ้าจริงๆแสบจริง
แล้วมึงบินซะอย่าง
ๆไม่ให้
คือตอนนี้คือแล้วแต่อารมณ์แม่งจะไปทางไหนอ่ะคือไปได้หมดทุกทาง
ขึ้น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 
โอ้เยี่ยม
เย็ดเคโอ้โหโคตรหล่อจังหวะสุดท้าย
ยัง
ไม่มีใครไม่ใครช่วยกิน stamina รอไปเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวกินให้
ยังไงเอาให้ลงให้ได้
ได้กินให้อยู่แล้ว
กิน stamina รอไปเลยครับ
กินให้อยู่แล้ว
จะได้เอาลงไปเลย
thank you thank you
เดี๋ยว
บังคับลงไอ้หนุ่ม
พอมันล้มแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวผมค่อยยิงปืนนะ
โอ้โหแม่งอย่างคึกอะแม่งคึกกว่าเฟส2อีกอะเสียบไอ้นี่แทงไม่ได้เลย
คือห้ามกระโดดเลยอ่ะ ต้องเกาะยิงอย่างเดียวเอ้ยต้องเกาะแทอย่างเดียวอ่ะ แล้วเพื่อนข้างล่างจะช่วยก็ช่วยไม่ได้นะ
อืมพอใจอย่างนี้
เรา
เอาทำไมโดนทำไม
ผมเปรี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ยมันได้แล้วนี่
finish เฮ้ยยัง
มันได้แล้วนะ ไมค์ Gatling ได้แล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ได้แต่ว่าเดี๋ยวพอมันล้มเออเดี๋ยวค่อยใช้
บอกไว้ก่อนเผื่ออยากใช้ เดี๋ยวล้มแล้วเราจัดก่อนเดี๋ยวเราโจมตีก่อน
โอ้ยมึงนี่มัน
เอาตาใช่ไหม
เฮ้ยไอ้นี่ก็ได้ไอ้หอกอะ
เหล็กเสียบมังกรได้แล้วใช่ไหม
เออ
โอเค
โหแม่
รอก่อน
งั้นเดี๋ยว
งอยากใช้จริงเลยว่ะมึงนี่
รอให้ลงรอให้ลงก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย finish แล้ว finish แล้ว finish
ใช่เอา finish ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตาก่อนเอาตาก่อน
อื
เย่
ม
เออ
แถมไอ้เหี้ย
ไม่กล้าเข้าไปตีเลยไอ้เหี้ยแม่งเลวมากคือเคยเข้าไปตีแล้วตายอ่ะแม่งยอม
อืม <laughs>
อ่ะคือกลัว
ผมคิดว่าป๊อกมันเหลือพี่ <laughs> ผมเลยเข้า
คือแม่งดิ้นแรงมากอ่ะแรงเวอร์
ใครล่อไปหอมังกรเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
ของเล่นเราจะมีของเล่นอยู่นะเราจะมีของเล่นเยอะเลยนะ
มา พร้อมระบอกพร้อมระบอก
ใช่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 
ชิบหายไปไม่ได้ติดมึงไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
ยังครับยังครับ
ไปมา
โอ้มาแล้วมาเป็นลูกเลย
ไปอะมาไปอะมา
ยังแจกถั่วอยู่แตกแตกแตกล้มไหมล้มไหมไม่ล้ม
อะไรแตกวะ ไม่ล้ม
เดี๋ยวหลบต้องห่วงเดียวมั้ง
มานี่โว้ยแตกสองแล้วเนี่ย
โอ้
ผมยิงปืนไปแล้วผมยิงปืนไปแล้ว
ล้มล้มครับออกยัง น่าเหมือนจะยิงได้แล้วนะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
โดนคู่เรียบ
เรียบร้อยมึงโดนไปเต็ม
เออ
ร้อยเตรียม
เกมจอย
เรียบร้อยไป
อ่ะตีแล้วเตรียมวิ่งหลบอันตีเลยนะ
น่าจะใช้อันติเลยแหละเนี่ยดูท่าแล้ว
โอเค
เพลงมาเพลงมา
อย่าให้เพลงดับ
อย่าให้เพลงดับ
เคยเจอแบบเพลงมาแล้ว fail แล้วอ่ะ
เฮ้ยลุกไวว่ะ
โอ้ยโดนมาเหมือนกันที่เมื่อคืน
สดสดร้อนๆ
เมื่อคืนไงเพลงมาแล้วเพล
วิ่ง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 
ไปแล้ว
โอ้ย
กูไกลไกลจัด
โอ้โหมันมีลมว่ะน่าเกลียดอ่ะ
ใช่โดนเหมือนกัน
อืม
เราต้อง X X ไปเรื่อยๆ X ไปเรื่อยๆ
กินยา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 
เอ้ยโผล่ได้ว่ะ
กินให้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 
กินยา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 
กินให้อยู่ไม่เป็นไร อ่านให้อยู่
เอ้ยมันไม่สุดฉากนะแต่แม่งเกือบสุดอะ
ก็ไม่ใช่ใช่เกือบสุดใช่
ใช่ใช่แต่ผมสงสัยว่าทำไมกินยาให้พี่ไอไม่ได้อ๋อพี่ไอหลบ
พี่ไอไปสุดฉากเลยมั้งรู้สึก
อ๋อเดินถอยเหรอเฮ้ยได้เหรอ
ใช่
อ๋อไม่ธรรมดาเว้ย ได้รู้อะไรเยอะเลย
แต่อุ้ยแต่มันต้องสุดจริงๆนะเดี๋ยวไปเอายาให้ก่อนแต่ต้องสุดจริงๆอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ฮะ
ที่ว่าสุดสุดนี่คือตรงไหนข้างบนฉากเลยปะ
สุดแล้วมัน
อืม
ไม่ใช่สุดด้วยนะทศคือสุดแล้วมันจะมีอยู่แหว่งอยู่หน่อยนึงอ่ะผมก็ยังงงว่าทำไมไฟมาไม่ถึงเหมือนเอาโล่มากันอ่ะ
รออยู่แล้วไอ้หนู
คือถ้าออกซ้ายขวาเมื่อกี้ผมว่าตายเหมือนกันนะ
ใส่ผิดใส่ผิด
ตามึงเป็นอะไรทำไมไม่ยอม
โอ้ผ้าคลุมมาด้วยโอ้โหมันโคตร perfect อ่ะมึงมา เหลือ10 นาทีโอ้โห
เดี๋ยวไม่ไหวปะ
ไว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 ฮะไวฮะแตก
อะไรล่วง
ตาแตกครบ
ลงมาตี
ตาแตกโอ
เยี่ยมสว้ย
ตาแตก
มันได้ตาแล้วมึง
สวยมึง
ไป
เฟลขึ้นมาที่จะหายนะ
เดี๋ยวพี่อย่าพูดมันเป็นลางพี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยน่าจะโขกได้ไหมยังไม่หว่า
ทำไมเพ ลงมันเพราะจังวะตอนนี้ไป
ตื่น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 
โอ้ย
ใจมันได้อะ
อย่าให้เพลงดาบไอ้ กับตายโอ้แรงเกินแรงเกิน
เดี๋ยวกินยาให้กินยาให้กินยาให้ กินยาให้
เดี๋ยวผมกินแม็กแล้วโอเคโอเคของเขาของเขา
นี่ซดยาไปน้ำมาบอกเลย
ทำอะไรเพื่อน
อะไรเขาอยู่กันตรงนี้
เอาไปกิน
ไอ้บ้าไอ้บ้า
อ๋อไอขึ้นไปเอายาใช่ป่ะ
พา คุมใช้แล้วกู
ขาเหรอ
โดนจับป่ะโดนจับป่ะไม่โดนฮะ
เดี๋ยว
อืม โอ้ย
เดี๋ยวผมวิงบล็อกซื้อจังหวะให้ น่ะพี่ตีเลย อ่ะยังอีกยังอีก
เอส
หาไม่หากูแล้วเหรอ
มันน่าจะไม่สนใจแล้วโอ้โหโอ้
โอเคงั้นตีเลย
เอ
ยกิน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 
โอ้ยเฮ้ย้โอ้ย
ยพลาดที่อันนี้ แม่งเอ้ยเกือบพลาด
โดนเผาไอ้เหี้ยใส่ผ้าคลุมมานึกว่าจะรอด
ไอ้เหี้ยเกม
บินมาบินกลับมาบินกลับมาพี่ทศบินกลับมาไอ้บ้าผมดัน
ตาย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 
เอ้ยรอดอยู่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 
ไอ้เหี้ยคือแบบว่าใส่ผ้าคลุมคิดว่ารอดแล้วอะ
ไม่จะได้ลงไปพร้อมกันไงพี่ จะได้ลงไปพร้อมกันไง
แป๊บนึงครับ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึง
อย่างเหี้ย
เดี๋ยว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 ใจเย็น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 
เติมของก่อนครับเติมของครับตั้งสติแป๊บ
บินกลับมาได้ไหมผมจะได้เติมของเติมอะไรโอเคโอเค
ไปละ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 
ไปเลยเหรอ
ไม่โอ้พอจังหวะนี้แล้วแบบ
มาของหมดด้วยของหมดด้วย
อ๋อจะมาเนี่ย
จังหวะนี้แล้วชะล่าใจเออแล้วผมไปใช้กดสามเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยแม่ง โดนกันสามคนใช่ไหมไอ้ท่าไฟลงพื้นอะ
เมื่อกี้ตายกันได้กันเกือบ3
ใช่ใช่ใช่
คนได้ป่ะผมก็เกือบเหมือนกัน
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชนะอยู่แล้วโธ่
ไม่คือตอนแรกแบบว่าพี่ไม่คิดว่ามันจะใช้คือลืมไปแล้วว่ามันมีหน้านี้ด้วยไงแล้วแบบใส่ผ้าคลุมทองมาแล้วทุกคนใส่ผ้าคลุมทองกันหมดอ่ะคือแบบเอ้ยไอ้เหี้ยตีแรกไงก็ได้ไง
คือกะเอาเต็มที่อะเมื่อกี้
มีใครกิน
เออ
Safeguard หรือยังครับ ยังเนาะเดี๋ยว
ไม่ผมยังไม่ได้กินอ่ะ
มาเดี๋ยวผมกินเผื่อไปก่อนเนาะ
ไม่รู้
ตอนนี้รู้สึกผมน่าจะตายไม่ได้แล้วป่ะ
อืมไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
กินไปก่อนกิน
เนี่ยผมกิน Safeguard ไปแล้วเนี่ยครับน่าจะได้อีกเตียง
ปกติ ตี Fatalis เราผมก็ไม่ได้คิดจะตายอยู่แล้วแกแต่เมื่อกี้ชะล่าใจจริง
โอเค
<laughs>
คือเมื่อกี้มันประมาณแบบว่า นายลืมท่าไปแล้วสินะ
ลายดึงอะไรไปหรือเปล่า
นายลืมท่าเราไปแล้วสินะ
ไอ้ท่านั้นแม่งเหมาไป 3 คนจริงๆอ่ะ
โอ้โหไม่แล้วเชื่อว่าไม่มีใครคิดว่าจะใช้อ่ะคือ
ๆชะ ชะล่าใจจริงๆ
อยู่ดีๆแม่งก็ใช้
ผมก็เลยใช้สามเหลี่ยมโอไงแล้วมันโจมตีทั้งหมดสองเซต สองครั้งมันก็เลยหลบไม่ได้
เอ้ย ไม่ ผมว่าทุกคนคิดอย่างนั้นหมดแหละคือไม่คิดว่าใครจะใช้คือ
ไปไป เร
โอ้ชะล่าใจ
าต้องทำเวลานิดนึง
ทุกคนระวังไอ้
ชะล่าใจ
แล้วเดี๋ยวมันจะอันนี้แล้ว
เจล อย่างเดียวอ่ะแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยไม่ใช้เจล
โอเคลงเลยฮะลงเลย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 
ลงเลยใช่ไหม
ต้องลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเวลาจะทำไม่ทัน
ฟูบัฟแล้วพี่ อุ้ยทัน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 พี่เพลงขึ้น
เฮียหยิบผ้าคลุมมาผิดไอ้บ้าเอ้ย
ตั้งแต่ก่อน10 นาทีเออ
เอาผ้าคลุม stun มาทำไม มันไม่ stun นะตัวเธอ
อืมเออใช่มันไม่ติด stun นี่
<laughs> อะไรของคุณ
นี่เบรกหมดแล้วเนี่ย
เวหมดแล้ว
เล่นเล่นแบบใจเย็น
แน่
จับโขบเลยปะรู้สึก
แน่
เออได้
เดี๋ยว นะ
แม่งผ้าคลุมหมดพอดี
อื
โอ้ยอีเหี้ยพ่นใส่ปะ
โอ้
ม
คุมอีห่า
ล่วงไหมล่วงครับล่วงครับ ผมยิงบาเลต้าไปไปไป
เอ้าเสร็จเลยมึง
โอ
ไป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 ้
ยวิ่ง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 
อืม
โหแต่ล่วงนี้ชนไม่ได้ว่ะทศ
หันไปฝั่งนู้นกันมั่ง
เฮ้ยแต่มีโอกาสไอ้นี่ได้อยู่หรือเปล่า
โอ้โหไอ้ขึ้นเลยนะผมปล่อยนะ
สวยครับ
เออ
ไปไหม
ได้ไอ้ได้ยิงเลย แค่มันจะให้หรือเปล่าไม่ให้ศาสตร์
แม่รู้นี้กดอีกทีดีกว่า
มันยิงมันให้แหละแต่ว่าแค่มันไม่ได้แค่นั้นเอง
เลยนะครับ
ไม่เป็นไรพี่
เหมือนอะไรเมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้แต่
แป๊บนะครับ ไปครับ
อืม
ก็ได้อะ
ค่อยประคองค่อยประคองไป
อืม ใช่ใช่ใช่แค่ตั้งสติพี่แค่นั้นเอง
โอ้ยเลือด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 เดี๋ยว
ดูมัน
โอ้ย
โอเคกินยาให้กินยาให้
ค่อยๆนวดครับค่อยๆนวด
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มีดากอนอยู่ไม่รู้เหรอ
ครับ
อืมกดยิงแล้วไม่ไป
ไอ้เหี้ยอีกแล้วเหรอ
อ้าวแค่นี้แค่ตรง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 นี้
ข้างใต้ข้างใต้
Thank you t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 hank you
คือมันใกล้ไงตรงเนี้ย
โอ้
นี่แน่
โอ้
เอ้ยศูนย์ด้วย
ตีหางกูเอาไอ้เหี้ย
เอาทุกอย่าง
<laughs> ยิง ยืนตีหางตรงนั้น
ตีหางก็เอา
โอ้ยมาอย่ามาไฟนะมึงไอ้เหี้ยไฟสุดแบบแล้วแม่งชอบใช้จริงๆไฟอ่ะ
เฮ้ยใจโดนจับใครโดนจับเปล่าโอเค
โอ้ยกระโดด ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อเมื่อกี้ท่าจับแล้ว
ใช่ครับเป็นกระโดดจับ
ใช่ฮะ
ถ้าจับ
อะไรตัวเธอเอ้ยเชียโดนเฉย
ไกลอยู่ไม่ไหวเปล่า
ไหวฮะไหวไหวไหว
โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งยิงกว่า
โอ
ไอ้บ้า
้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยพาคุมหมดเลย
ผมไม่คิดว่าจะโดนเอาอีกแล้ว อืม
เฮ้ยอะไรวะอุ้ยเผาพื้น
โอน โอ้ยแม่งเอ
โอ้ยไอ้สามแล้วไอ้เหี้ย้ลืม
ย
เอาอีกแล้ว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 
ใจเย็นไอ้เหี้ยมึงใช้เขาเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่
แม่งโคตรถี่เลย
ไอ้เหี้ยดักคอนพอร์ตยิงไม่ทัน
อีกแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยสามรอบติด อีกไหมอ่ะ
กินให้กินให้โอ้ยไอ้เหี้ยคนกินยาโดนทุกทีเลยมึงเนี่ย
ขอดราก้อนพอร์ตหน่อยครับ
ได้ฮะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้จะโอ้ยมึน
รับครับ
มันจอดแล้วยังให้อยู่เหรอ
แม่งเอ้ยโดนไฟจนมึน ไหวอยู่ไหวอยู่ thank you thank you
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีนะ
โดนจับ
หาง
ครึ่งแม็กครับหาง
หางครึ่งแบบ
เออ
คือเห็นนะแต่หลบไม่ได้
เฮ้ยโอ้ยโดนจับอุ้ยดีไม่โดน มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
มา
อื ม ใครอยู่หลังพี่ไอ้นะถ้าเกิดโดนท่านี้
ขอบคุณครับสำหรับ
โอ๊ยไม่ถึงเอาอีกแล้ว
โอ้
ตาย
ไอ้เหี้ยอย่างอึดอ่ะ แม่ง
อึดเกิน
อึดเชี่ย
ตาย ลงมาเดี๋ยวดูที่ตาแตก
นี่คือแบบใส่ทุกอย่างนะตาแตกแม่งอะไรหมด
ลงมาเถอะ เอาแล้ว เอาหัวจม
น่าจะเบรก
นี่ป้าตาแตกเนาะ
เอ๊ะ
ไอ้ยามีคน
เฮ้ย ได้ตาแล้ว
แลตาได้
ได้ของ
เว้ย
ตาเหรอเราเชื่อกัน
เอา
เอ้ย
เราเชื่อเอ้ยเดี๋ยว
<laughs> ไอ้
ไอ้อะไร
เฮ้ยไม่ดีแล้วมั้ง
มันน่าจะอยู่
เฮ้ยทำไมขุดกันเงียบ
ไม่ดีแล้วมั้ง
ที่สกินสีขาว
ๆเอ้ยอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
เดี๋
เฮ้ยเดี๋ยว
้เป็นไง
ยว
ผมขุดได้ลูกตาทุ
เอ
ได้กันครบ
กรอบเลย
อก็
ละได้กันครบแล้วโอเค
เฮ้ยนึกว่าเราจะแกะนำคนเดียว
ได้กันครบ
ขุดได้
แม่
ขุด
นึกว่าจะพลาดเสียแล้ว
โอเคได้กันครบแล้วยอม
ขุดได้ลูกตาทุกรอบ
โอเคทั่วหน้าเราไปวัดดวงว่าไอจุดเบรกจะได้หรือเปล่าได้เป็นเจ็ดแล้วจะฮาเลย
บ้าบอ
ใช่อย่างเราได้ไปเก็บตั้ง3 อันนะเว้ย
ไม่เอา จะเอาตา
ไอ้บ้าลุ้นเป็นบ้าเล้ยไอ้ช็อตที่ตาย3
โอ
โอ้ยเหี้ยแม่ยังอึดอะ
คนนี้แบบว่า หลอนเลยผมหลอนเลยเออ
หลอนดิเมื่อกี้สามศพอ่ะใครจะไปคิดวะคือแบบอยู่ดีๆก็ใช้แบบโอ้โห
คือถึงขนาดต้องปาได้หนึ่งอันโอเค
ได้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 
ได้ได้เหมือนกัน
ถึงขนาดต้องปากลับบ้านเพื่อไปตั้งสติกันอะ
อันเดียว
ดีดีแล้วปลากลับอ่ะถ้างั้นจะเหลือหนึ่งคนที่มันอนาถอ่ะ
ขนาดนั้นแล้ว
ตั้งสติ
คือเหลือผมอยู่คนเดียวเมื่อกี้ผมก็วิ่งอยู่ไอ้ใหม่บอกพี่ทศกลับกลับ
เข้าใจทศ
<laughs> ก็ได้ว่า
ถูกแล้วทำถูกแล้วทศทำถูกแล้ว
กลับเถอะพี่
กลับเถอะกลับก็ได้กลับ
กลับบ้านเรา
กลับเถอะพี่ผม
อย่างน้อยก็กลับไปเติมยา
กลับมาใกล้ๆแค่นี้ยังโอเคไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราต้องกลับไป HQ เลยนะ
กลับไปยาวเลย
กลับไปศูนย์บัญชาการเลยนะเออ
เดี๋ยวจะกลับไปไกลกว่านั้นใช่ไหม
บ้าบอ
ถือว่า
โอ้
โอเค
เรามา
ยให้กูกลับมานี้อีกแล้ว
อย่างนั้นก็ เนื้อเรื่องไงเนื้อเรื่อง